นี่คือทาร์ตไข่หนึ่งชิ้น แต่วันนี้เราจะทำทาร์ตไข่ยักษ์ ใช้แป้งทั้งหมดนี้มารวมเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว มีเบอร์เกอร์ลุงหยิกก็ต้องมีทาร์ตไข่ชิ้นเมฟ บอกเลยว่าโม้สะบัดเลย ได้เวลา เอ๊ะ ปั้นทาร์ตปกติมันก็ง่ายไป เชฟตัวจริงไม่ทำอะไรง่ายๆ
อุ้ยอุ้ยเกือบตก
นักเบสบอลตัวจริงออกปฏิบัติการ โชว์วงสวิงนิดนึง สนุกถูกใจอนามัยถูกลืมละเล่น โธ่นึกว่าจะได้กินทาร์ตไข่พื้นบ้าน อย่างน้อยแป้งทาร์ตไข่เราก็เป็นรูปหัวใจ ใจหายเรียบร้อย ได้เวลาแป้งล่าง ยัง เอ้า แป้งก่อนไม่รอเราเลย ทำไมดื้ออะเทหม้อไฟฟ้า Cinmhef ลงวิปครีมเลยครับเชฟ หม้อนี้ไม่ติดกระทะเลยไม่ต้องห่วง เราทำตามสูตรนี้เลย เขาบอกให้เอานมกับวิปครีมไปสะดุ้งไฟนิดนึง นิดนึงซาลาเปาหมูสับก็สุกพอดี ลาทิ้งทาร์ตไข่สู่ติ่มซำตัวจริง ไม่ได้ กลับมาทำไส้ทาร์ตก่อน สารพัดไข่แดงลงน้ำตาลตามด้วยแป้งข้าวโพด ใครไม่มีแป้งข้าวโพดก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไปซื้อมาในสูตรบอกให้ใส่ หม้อนี้ความจุ